เด็กหนวดฟังทางนี้ครับ ผมเพิ่งได้ไปโลดเล่นในสนามรบสุดคลาสสิกมันเป็นเกมที่เล่นง่ายง่ายแล้วผมกำลังติดงอมแงมเลย แถมตัวเกมเนี่ยจะพาคุณย้อนวันวาน flashback กลับไปหาอดีตอีกครั้งกับเกม Metal Slug Awakening ครบรอบ หนึ่ง ปีเต็มครับ พร้อมกับกิจกรรมพิเศษครับ รับฮีโร่ใหม่อย่างมาโคโปโลแบบฟรีๆ แถมยังแจกที่ขุดมาโคโปโลให้กับผู้เล่นทุกคนเพิ่มเติมอีกด้วยครับ โอ้โห ใช่ แต่ว่าภาพก็ยังเป็นกราฟิกแบบเอ่อล้ำไอทันสมัยอยู่ และสมัยก่อนเนี่ยผมเคยมีความทรงจำเกี่ยวกับเกมนี้มากมายครับ ผมเป็นหนึ่งในเด็กหนวดที่เล่น Metal Slug อย่างบ้าคลั่ง แต่นั้นมันก็นานมากๆแล้ว ประกอบกับว่าผมเนี่ยเป็นพวกขี้หลงขี้ลืม ก็จะจำได้แค่ว่า Metal Slug เนี่ยเป็นเกมที่สนุกเล่นแล้วติดงอมแงม รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมนี่ลืมเกือบหมด ก็จะจำได้แค่ลุงชีเปลือยที่คอยแจกของใช่ปะรถถังที่โคตร โอ พี อยู่บนรถถังแล้วทรงพลังอะไรอย่างนั้นเลย แล้วเสียงที่คุ้นเคยก็คือ Heavy Machine Gun
Thank you.
อะไรเหล่านี้กระเด็นโผล่ขึ้นมาเป็นภาพในหัวของผมอยู่เรื่อยๆ แถมยังพ่วงภาพอื่นๆ และยังรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตที่ผมเคยนั่งเล่นเกมนี้ เป็นความทรงจำในวัยเด็กครับ ที่เราไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น ตื่นขึ้นมารอดูการ์ตูนช่องเก้า ดูการ์ตูนเสร็จก็นั่งเล่นเกม จบภารกิจของเด็กคนนั้น หนึ่ง วัน แต่แม่ก็ชอบมาบ่นอีกบอกให้ไปอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวกรอกน้ำกวาดบ้านถูบ้านค่อยมานั่งเล่นเกมและไอ้ตรงกรอกน้ำเนี่ยเอาจริงผมลืมเรื่องนี้ไปแล้วว่าตอนเด็กๆเคยมีหน้าที่จะต้องกรอก แล้วเวลาผมยิ่งเล่นเกมนี้เข้าไปนะ ภาพอะไรแบบนั้นอ่ะมันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆครับยิ่ง Metal Slug Awakening นะครับมีโหมดหนึ่งที่จะพาย้อนกลับไปในจังหวะสำคัญสำคัญของตัวเกม ที่จะเป็นฉากเก่าๆทำให้เราเห็นแล้วแบบอ๋อฉากนี้เคยเล่นไปแล้วนี่หว่า อะไรอย่างนั้นเลยเว้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นฉากเก่าที่เคยเล่นไปแล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ยภาคที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยได้รับการอัปเกรดงานภาคให้ทันยุคทันสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายบรรยากาศเก่าๆ ยังอยู่ครบถ้วนเลย ผมเชื่อว่าเด็กหนวดเนี่ยถ้าได้กลับมาเล่นเกมนี้นะ ก็น่าจะได้รับประสบการณ์ที่เหมือนผมอย่างแน่นอน และนอกจากเราจะได้หวนคิดถึงวัยเด็กของเรากันแล้วนะครับ เรายังได้รับประสบการณ์การเล่นที่เพิ่มเติมจากในอดีต จะไม่ใช่แค่การเดินหน้ายิงบุกทะลวงไปหาบอสเท่านั้นแล้ว ตอนนี้ตัวละครหลักของเราเนี่ยก็จะมีหลอดเลือดให้ ผมจะไม่ตายง่ายๆอีกต่อไป นอกจากนี้ยังสามารถเลือกปืนที่เราจะใช้ได้ด้วย และยังอัปเกรดปืนเพิ่มความสามารถให้กับอาวุธของเรา มีตัวละครอีกเพียบพร้อม skin สุดสวยเลย ที่สำคัญที่สุดเลย มีตัวละครผู้หญิงที่ ที่เซ็กซี่บีบคอสุดๆครับ และใครที่เคยเล่น อาร์ โอ วี ก็จะคุ้นๆกับ Violet
You ready for this?
เป็นการอัปเกรดที่ยิ่งใหญ่จริงๆ และถ้าคุณจะเคยเล่นเกมนี้หรือไม่ก็ตาม Metal Slug Awakening ครับ ผมอยากจะชวนพวกคุณเนี่ยดาวน์โหลดซะเดี๋ยวนี้เลย จังหวะนี้เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้มาสัมผัสสิ่งที่ผมแพร่มมาทั้งหมดตั้งแต่ตอนแรก โดยเฉพาะกับเด็กหนวด เพราะกิจกรรมเนี่ยมันเยอะมากๆ มีอะไรผู้เล่นทำ มีกิจกรรม มีรางวัล ครบรอบหนึ่งปีเต็มอะไรก็ไม่รู้แหละ เยอะแยะไปหมด จัดแจกให้กับเหล่าทหารอย่างบ้าคลั่ง เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าผมไปสัมผัสอะไรมาบ้าง เริ่มเกมมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ tutorial สอนเราเล่นเหมือนปกติทุกเกมครับ โดยจะเล่าผ่านแผนที่โลกของตัวเกม จะเป็นเนื้อเรื่องหลักการผจญภัยของผู้เล่นซับเป็นส่วนใหญ่ แน่นอนว่าผู้เล่นที่เคยเล่น Metal Slug ในอดีตไม่ต้องปรับตัวอะไรทั้งนั้นครับ สามารถสาดกระสุนได้ทันที รูปแบบของตัวเกมเนี่ยยังคงกลิ่นอายความเป็นคลาสสิกของตัวเกม แต่ก็ยังเพิ่มเติมด้วยในส่วนของ skill ให้กับผู้เล่น และมีหลอดเลือดเพิ่มเติมมาให้เรา โดยเราเนี่ยจะต้องเดินหน้ายิงศัตรูไปเรื่อยๆ ซึ่งการจัดการก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรตามรูปแบบของเกม แต่มันจะมีศัตรูบางตัวครับที่อาจจะมีความถึกขึ้นนิดหน่อย มีรูปแบบการโจมตีที่เพิ่มเติม และยังรวมไปถึงจุดอ่อนด้วย ยกตัวอย่างบางครั้งเนี่ยเมื่อเราโดดไปยังด้านหลังของตัวศัตรูนะครับ เราจะทำ damage ที่รุนแรงจากจุดอ่อนตรงนั้นได้เป็นต้น และระหว่างที่เรากำลังฝ่าฟันอุปสรรคระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมที่จะช่วยชีเปลือยด้วยนะครับเมื่อช่วยได้แล้วลุงแกก็จะแจกของซึ่งเราก็จะได้ยินเสียงที่คุ้นเคย อ่ามันเป็นเสียงที่แบบทำให้รู้สึกดีมากๆผมไม่รู้เป็นคนเดียวหรือเปล่านะยิ่งถ้าได้ shotgun นี่เวลาเดินเป่าเนี่ยโคตรสะใจเลยและในระหว่างที่เราเดินหน้ายิงอยู่นั้นครับเราสามารถสลับฮีโร่ของเราได้เพื่อใช้ท่าไม้ตายประจำตัวของฮีโร่นั้น skill ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นการทำ damage ออกไปนั่นแหละครับและข้อดีของการสลับฮีโร่ทุกครั้งเมื่อท่าไม้ตายเต็มหลอดมันทำให้เราเนี่ยจบงานไวมากๆและเราจะไม่เสียเวลา cooldown เนี่ยของตัว skill อะไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าเวลามัน cooldown skill อะมันพร้อมกันทุกตัวในทีมครับ
ต้องอดอาหารแล้ว
เมื่อปราบกิกกี้จนมาถึงสุดทางของด่านนั้นๆแล้วเนี่ยเราก็จะพบกับบอสที่จะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันออกไปรวมถึงจุดอ่อนต่างๆด้วย เมื่อเราจัดการบอสต่างๆแล้วนะครับเราก็จะได้รับรางวัลพร้อมกับ อี เอ็กซ์ พี เป็นการตอบแทนแล้วเราก็จะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆจุดที่น่าสนใจครับของเกม Metal Slug ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีด่านที่แบบพาเรา flashback กลับไปในจังหวะสำคัญของตัวเกม Metal Slug ในอดีตด้วยครับเล่นไปก็อ๋อไปอ่ะก็คือเคยผ่านมาแล้วไง อีกเรื่องที่บอกเลยว่าต้องว้าวของตัวเกม Metal Slug Awakening ครับนั่นก็คือเรื่องของการรองรับภาษาไทยและยังเป็นพากย์ไทยด้วยส่วนที่ผมชอบมากที่สุดก็คือบทสนทนาครับ
อืม คนงานเหมืองบอกว่าบาซูก้าน่ะจะฝังอยู่ในดินร้อนๆ ไม่คิดว่าที่ใต้ดินเมืองคัมเต้จะมีบ่อลาวาที่ใหญ่ขนาดนี้
ในบทสนทนาตัวเกมเนี่ยบางบทนะครับมันจะไม่ใช่แค่ภาพตัวละครเนี่ยขึ้นมาแล้วก็แข็งๆแต่เกมนี้มันจะมีการขยับนิดหน่อยครับให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นโดยเฉพาะกับตัวละครหญิง
<laughs> การขุดสมบัติมันน่าสนุกมากเลยนะ ลองดูสิพันตรี
น่ารักสุดๆและเสียงพากย์ค่อนข้างมีชีวิตชีวาครับชวนน่าฟังตลอดทั้งบทสนทนาเลยและยังไม่พอยังมี choice ให้เราเลือกตอบได้ด้วยซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าตอบตอบไปเถอะแต่ไม่ถ้าเราตอบตรงคำถามหรือเลือกตัวเลือกที่ถูกเราจะรับแต้มความเชื่อใจมาด้วยนี่อาจจะหมายถึงว่าเราควรจะต้องศึกษานิสัยของตัวละครเพื่อทำให้การเลือกตอบของเราเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยและนั่นยังเพิ่มความอินให้กับตัวละครครับเอออันนี้ดี
ง่ายๆ นายก็แค่พาฉันไป ส่วนฉันก็เอาบาซูก้าไปเอง
ทีนี้ผมขอเล่าในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของตัวเกมเลยละกันครับนั่นก็คือเรื่องของตัวละครแล้วก็อาวุธเพราะนี่จะเป็นตัวขับเคลื่อน gameplay ของเราหลักๆอ่ะมันก็จะอยู่ส่วนนี้แล้วมันก็จะแตกออกเป็นสายและยงและอย่างทอดยาวไปถึงเรื่องของ บี พี ไอ้ บี พี เนี่ยมันจะเป็นเหมือนค่าประเมินพลังรบของทีมเราทั้งหมดครับมาเล่าในส่วนของฮีโร่ครับหรือตัวละครนั่นแหละตัวละครภายในเกมเนี้ยก็จะมีให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกใช้งานค่อนข้างเยอะเลยแน่นอนว่าผมไม่สนใจ <laughs> ตัวละครผู้ชายสักเท่าไหร่ แม้มันจะเก่งก็ตามปัดตกไป ตัวละครหญิงแต่ละตัวเนี่ยออกแบบมาได้น่ารักเซ็กซี่บีบคอสุดๆครับ และในฮีโร่แต่ละตัวของเราเนี่ยมันก็จะมี skin ประจำตัวนั้นๆ ให้ได้เพิ่มความเท่กันอีกด้วย
ต้องเลิศตลอดเวลา
และการอัปเดตครบรอบครั้งนี้นะครับ มีฮีโร่ใหม่เข้ามา สอง ตัว ตัวแรกเนี่ยผมก็มองว่าแบบน่าจะเป็นฮีโร่ที่ครองใจผู้เล่นทุกคนครับ นั่นก็คือเฟย่า มีดีไซน์ที่มีความเป็นแบบแมวแมวเซ็กซี่เซ็กซี่ และอีกจุดครับที่เป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้น สังเกตที่ใต้ตาของเจ้าแมวตัวนี้สิ อ่า <laughs> อีกตัวที่น่าสนใจครับมาโคโปโลที่ผมบอกว่าน่าสนใจเนี่ยไม่ใช่สำหรับผมนะ แต่สำหรับทุกคนครับ เพราะเป็นตัวละครใหม่ที่แจกฟรีจากกิจกรรม ซึ่งระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยเขาก็แจกที่ขุดของมาโคโปโลมาให้ด้วย แต่ดวงผมไม่ค่อยมีไอ้พวกเรื่องกาชาอะไรพวกเนี้ยแต่ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ดวงดีครับ ถ้าได้มาโคโปโลก่อนที่เขาจะแจกตามกิจกรรม น่าจะทำให้คุณสามารถเลื่อนขั้นมาโคโปโลได้เลยนะเว้ยและตัวละครมาโคโปโลเนี่ยจะเก่งขึ้นไปอีก เอาละในส่วนของรายละเอียดฮีโร่นะครับ เราจะเห็นครับว่ามันมีอาวุธที่ติดตั้ง มี skill ประจำตัวของฮีโร่ และถ้าเรากดไปที่ skill นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะแสดงภาพวิดีโอ เป็นตัวอย่าง skill ให้เราได้ดูครับ ว่าวิธีใช้งานของมันเป็นอย่างไร ถัดมาแนะนำ status ฮีโร่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน passive skill ของตัวละครนั่นเอง ในหัวข้อถัดมาอีกก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ หลักการอ่ะมันก็จะเหมือนกับพวกอาวุธครับ นั่นก็คือแบ่งตามสี และถ้าอุปกรณ์อ่ะขึ้นเป็นสีส้มแล้ว มันก็จะมีสุ่ม status แยกออกมาให้เราด้วย อันนี้เริ่มได้กลิ่นการฟาร์มเพื่อหา status ของอุปกรณ์มานิดๆแล้วครับ แต่ที่น่าสนใจจะเป็นในส่วนของเรื่องเครื่องประดับครับ จะมีทั้งเฉพาะแล้วก็ใช้ร่วมกัน โดยใช้ร่วมกันเนี่ยก็คือฮีโร่ตัวไหนก็ใส่ได้อะแต่ในส่วนของเครื่องประดับเฉพาะนะครับ มันก็จะมีระบุบอกไว้ครับในคำอธิบาย ว่าตัวเนี้ยมันเฉพาะของฮีโร่ตัวไหน สมมุติอย่างฟีโออย่างนี้ เมื่อเก็บอาหารก็จะฟื้นฟูพลังท่าไม้ตายของฮีโร่ให้แก่ทีม อะไรก็ว่ากันไป และอุปกรณ์เครื่องประดับนะครับ ก็จะมี status สุ่มขึ้นมาด้วยอีก อืมกลิ่นเริ่มฟุ้งขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหมเรื่องการฟาร์มอะ เกมนี้จะมีระบบเลื่อนขั้นให้กับตัวละครของเราด้วยครับ โดยมันจะเป็นการสะสมโทเค็นของตัวละครนั้นๆ บางตัวเนี่ยก็อาจจะต้องขุดสมบัติถึงจะได้โทเค็น บางตัวเนี่ยก็อาจจะต้องไปทำภารกิจฝึกฝนพิเศษเพื่อรับโทเค็นเป็นต้น และทุกการเลื่อนขั้นของตัวละครนะครับ เราก็จะได้ status เพิ่มเติมขึ้นมา รวมไปถึงทักษะการเลื่อนขั้นของลำดับนั้นๆด้วย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญด้วยครับ เพราะมันก็จะไปเพิ่มในส่วนของแต้ม บี พี หรือพลังลบของทีมเรานั่นเอง ในส่วนของข้ออื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ skin และก็เป็นประวัติโดยย่อของตัวละครแหละ
เฮ้ย อยู่รอดปลอดภัย
มาถึงจุดที่ผมมองว่าสำคัญไม่แพ้กับตัวละครเลย นั่นก็คืออาวุธ เมื่อกดเข้าไปดูแล้วนะครับ มันก็จะมีอาวุธของเรา และก็อาวุธที่ยังไม่ได้ถูกปลดล็อก ซึ่งเราสามารถไปเล่นในโหมดต่างๆ เพื่อรับชิ้นส่วนเหล่านั้นมาเติมให้เต็ม เพื่อปลดล็อกอาวุธนั้นได้ แต่มันก็ไม่ใช่กับทุกอาวุธนะ หรือบางอาวุธเนี่ยจะต้องใช้วิธีขุดเหมืองสุ่มกาชานั่นแหละเอาง่ายๆ โดยแต่ละอาวุธเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกันออกไป และยังรวมไปถึงประสิทธิภาพของมันด้วยนะครับ โดยประสิทธิภาพเนี่ยจะถูกแบ่งออกตามสีพื้นหลังของอาวุธชิ้นนั้นๆ ซึ่งผมค่อนข้างโชคดีได้อาวุธส้มมาตั้งแต่เล่นแรกๆเลย damage นี่อย่างล้น
ไม่ต้องเกรงใจนะ
แต่อาวุธส้มมันก็ไม่ใช่ของที่ rare ที่สุดในเกมครับ มันมีอันทั้งที่เป็นสีทอง หรือพวกที่เป็นพื้นหลังพิเศษอะเป็นออร่าน้ำแข็งอย่างนี้ ใจก็อยากได้อยู่นะ ขนาดส้มโผล่มาผมยังเล่นง่ายขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงสีทองกับพื้นน้ำแข็งอะน่าจะ god สุดๆ ทีนี้อาวุธเนี่ยมันจะมีเลเวลของมันด้วย เราสามารถเพิ่มได้จากการโยนสมุดลงไปครับ และจะเห็นได้ว่าอาวุธมันจะมีเลเวลให้เราปลดล็อกอะไรสักอย่าง มันคือการปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมให้กับอาวุธชิ้นนั้นๆเลย ตามเลเวลครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไล่ตามลำดับ ในส่วนของการสะสมดาวมันก็จะเป็นการสะสมจิ๊กซอว์ของอาวุธเดียวกันกับที่เราต้องการจะอัพดาว เมื่อเราอัพดาวแล้วแล้วเนี่ยมันก็จะปลดความสามารถเพิ่มเติมให้กับปืนนั้น เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง damage เรื่องอัตราการสังหาร หรือว่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมของอาวุธ ยังยังไม่หมด ยังมีในส่วนของ core ที่เป็นอีกเรื่องที่เพิ่มพลังให้กับทีมรบของเราครับ ซึ่งในส่วนนี้จะพิเศษหน่อย นอกจากที่มันจะมีเรื่องของ stat ที่เพิ่มเติมให้กับเราแล้ว core ในแต่ละอันเนี่ย stat มันก็จะแตกต่างกันด้วย แถมยังมีในส่วนของ combo set ตามจำนวนที่ core นั้นๆติดตั้งบนตัวอาวุธ สมมติ สอง ชิ้นเนี่ยก็จะให้เอฟเฟกต์เพิ่มการเจาะเกราะ สี่ ชิ้นก็จะเพิ่ม damage อะไรก็ว่ากันไป และยังคงคอนเซปต์สีเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เราอัปเกรดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร เครื่องสวมใส่ของตัวละคร อาวุธ เพิ่ม core เลื่อนขั้น บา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 น่าจะทำให้เรามี บี พี หรือว่าพลังลบเนี่ยสูงขึ้นตามมาด้วย ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นแค่แต้มเท่านั้นครับ ไว้ประเมินคร่าวๆ ผมอยากให้ลองเอาตัวละครหรือว่าปืนที่เราอัพอัพมาเนี่ยโดดลงไปใน map ครับ แล้วลองยิงดูก่อน หน้างานจริงๆสำคัญมาก โดยเฉพาะกับรูปแบบของอาวุธ ความเหมาะสมในการใช้งานก็เป็นเรื่องที่ต้องคำนึง บางด่านบางโหมดเนี่ยมันไม่ได้มากันเยอะหรอกมันมาเป็นรถไฟคันเดียวอย่างนี้ งัดลูกซองมาที่เป็นอาวุธเน้นทำ damage แบบล้นๆอย่างเงี้ยแป๊บๆก็จบอะไรแบบนั้นนะครับ
จำนวนมากได้
โหมดต่างๆในตัวเกมเนี่ยมันมีเยอะมากนะ และในแต่ละโหมดเนี่ยมันก็จะมีทรัพยากรที่แตกต่างกันออกไปครับ เพื่อให้เราเอาทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยไปทำการอัปเกรดทีม นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ พี วี อี ที่จะเป็นการเล่นเป็นทีมครับ ร่วมมือกับผู้เล่นคนอื่นในการผ่านด่านนั้นๆ และที่น่าสนใจมันมีแบบ พี วี พี ด้วยเว้ย เออ ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นการต่อสู้แบบ พี วี พี ในเกม Metal Slug นะ แล้วไม่เคยคิดว่ามันจะมีภาพนี้อยู่ในหัวด้วย และนอกจากโหมดต่างๆที่ผมพูดมานะครับ เกมนี้ยังมีเมืองหลักด้วย ซึ่งไอ้ตรงเมืองหลักเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วครับ เกมไหนที่มีเมืองหลักแล้วก็รองรับผู้เล่นเยอะๆเนี่ย เดินกันให้วุ่นทั่วเมืองเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่เหงาครับ คือผมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าปาร์ตี้พวกเขาก็ได้ครับ แค่เห็นผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกดีแล้ว กิจกรรมณเวลานี้ครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงแจกสนั่นลั่นทุ่ง ผมนี่นับกิจกรรมไม่หมดอะเยอะเกิน แล้วแจกหนักจริง ไอ้ปืนที่ผมได้ปืนส้มมาเนี่ยก็น่าจะมาจากการเล่นกิจกรรม แล้วได้ที่ขุดไปขุดนั่นแหละครับ ช่างเรื่องที่มาของปืนส้มครับ เพราะเอาจริงๆผมไม่มั่นใจว่าผมได้มายังไง กิจกรรมมันเยอะ และแจกของเยอะจนงงไปหมดแล้ว มีทั้ง Lucky Spin ที่เพียงแค่ล็อกอินหน้าเว็บไซต์ครับ กดรับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อ มี iPhone สิบห้า Pro Max ด้วย ลองดาวน์โหลดเกมมาแล้วลองไปหมุนดูครับ เผื่อว่าดวงของคุณเนี่ยจะคู่กับ iPhone สิบห้า สรุปสุดท้ายครับเกมนี้เด็กหนวดต้องหลงรักอย่างแน่นอนครับและความรู้สึกของผมนะครับตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้แบบเล่นเอาเป็นเอาตายอะว่างก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นเข้าห้องน้ำก็หยิบมาเล่นเพลินๆครับเล่นแบบเบาสมองสมองไปถึงในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างสัมผัสถึงได้เลยแต่ก็นั่นแหละครับเราก็ค่อยๆเล่นไปครับไม่ต้องไปแข่งกับใครอยู่แล้วและยิ่งช่วงนี้เขามีกิจกรรมแจกเยอะอย่างที่ผมว่าไปก่อนหน้านี้สมควรอย่างยิ่งครับที่เกม Metal Slug Awakening จะมาอยู่ในมือถือของพวกเราชาวเด็กหนวดครับ